ฟอร์ด เอเวอเรสต์สวยงามดุดันไม่เกรงใจใคร ออกรถได้100เดียว และที่สำคัญตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะครับ เป็นตัว titanium sport 2,000 ดีเซล มีชุดแต่งมาจากโรงงานก็คือเรื่องของล้อดำดุดันอะไรพวกนี้นะครับ ครอบกันรอยมือเปิดเอเวอเรสต์นะครับผมนี่นะฮะตัวนี้ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ แล้วก็ตัวครอบไฟนะครับสีดำนะฮะให้เข้ากับรถ ความใหม่จริงๆของรถคันนี้ไม่หลักพันกิโลอีกแล้วครับอุปกรณ์นะครับในการอำนวยความสะดวกของเดินทางไกลครบนะครับยางเยิงน็อตล้อใหม่ยังแบบไม่ได้แกะเลยฮะน็อตมาร์คอาร์ครายมาดอกยางเนี้ยดอกข้างอะไรอยู่เต็มรถคันนี้นะครับบอกเลยว่าใหม่และสวยจริงๆ ตัว cover air นะครับแล้วก็ตัว switch control นะครับ cover ประตูนะครับหรือแผงหน้าปัดนะครับจะเป็นสีเดียวกันหมดนะครับแผงหน้าปัดจอนี่คือสภาพห้องเครื่องให้เห็นเลยครับว่าใหม่มากๆแล้วก็ยังไม่ผ่านต้องบอกว่ายังไม่ผ่านความมอมแมมอะไรมาเลยครับฝุ่นโคลนไม่มีเลยนะครับกิ๊บๆเลยนะครับ วันนี้ตีจะพามาดูรถนางฟ้าที่เราคัดเข้ามาเพื่อให้ลูกค้าทุกคนนะครับกับเจ้า ฟอร์ด เอเวอเรสต์ ซึ่งตอนนี้ต้องบอกเลยว่ากำลังเป็นที่นิยมชมชอบมาก และที่สำคัญตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะครับ เป็นตัว titanium sport 2,000 ดีเซล มีชุดแต่งมาจากโรงงานก็คือเรื่องของล้อดำดุดันอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญรถคันนี้ใหม่มากๆ ใหม่ถึงขนาดว่าพลาสติกนะครับที่ออกจากโรงงานเนี่ยตรงสเต็ปบันไดเนี่ยยังไม่ได้แกะเลยครับ กลิ่นใหม่ยังอยู่เลยฮะ แล้วก็พลาสติกเนี่ยฮะ พลาสติกที่พรมที่อะไรเนี่ยฮะ ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ ใหม่จริงๆนะครับ ตีเรียนอย่างนี้ว่าใหม่จริงๆฮะ นี่คือรถที่คัดเข้ามา นี่คือเจ้า ฟอร์ด เอเวอเรสต์ นะครับ ปี 2022 นะครับ ย้ำว่า ฟอร์ด เอเวอเรสต์ ปี 2022 titanium sport เครื่อง 2,000 ซึ่งเป็นรถสีดำดุดันมากๆ และมากกว่านั้นมาพร้อมกับชุดแต่งนะครับ ชุดแต่งที่เป็นตัวสปอร์ตของเขาเอกลักษณ์เรื่องของล้อดำสปอร์ตนะครับโลโก้เอเวอเรสต์นะครับครอบกันรอยมือเปิดเอเวอเรสต์นะครับผมนี่นะฮะตัวนี้ฝาท้ายไฟฟ้านะครับแล้วก็ตัวครอบไฟนะครับสีดำนะฮะให้เข้ากับรถฝาท้ายเนี่ยเป็นตัวไฟฟ้านะครับสติกเกอร์สปอร์ตจะอยู่ด้านซ้ายนะครับ นี่นะครับความหล่อและความสวยความใหม่จริงๆของรถคันนี้ไม่หลักพันกิโลอีกแล้วครับอุปกรณ์นะครับในการอำนวยความสะดวกของเดินทางไกลครบนะครับแล้วก็มี ช่องไฟ 12 โวลต์อยู่ด้านหลังนะครับสำหรับไปแคมป์ไปอะไรได้หมดเลย นี่คือ ฟอร์ด เอเวอเรสต์ ปี 2022 นะครับ ต้องบอกว่าสวยมากๆและมากกว่านั้นยางเยิงน็อตล้อใหม่ยังแบบไม่ได้แกะเลยฮะน็อตมาร์คอาร์ครายมาดอกยางเนี้ยดอกข้างอะไรอยู่เต็มรถคันนี้นะครับบอกเลยว่าใหม่และสวยจริงๆ ภายในเนี่ยนะฮะแทบจะยังไม่มีคนนั่งเลย ภายในนี่กริบกริบมากๆนะฮะนี่คือเจ้า ฟอร์ด เอเวอเรสต์ นะครับทีเด็ดของเราวันนี้นะครับเอามาให้ผู้ชมทุกท่านได้ชมนะฮะนี่ภายในนะครับออปชั่นเต็มมากนะครับฟังก์ชันพวงมาลัยหรือฟังก์ชัน control กระจกพับเกียร์ออโต้นะครับฟังก์ชันต่างๆเนี่ยนะครับแล้วรุ่นนี้ที่สำคัญเนี่ยนะครับตัว cover air นะครับแล้วก็ตัว switch control นะครับ cover ประตูนะครับหรือแผงหน้าปัดนะครับจะเป็นสีเดียวกันหมดนะครับแผงหน้าปัดจอนะครับจะเป็นตัวสปอร์ตได้เนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินนะครับเนี่ยฮะจะเข้ากับสีนี้นะครับอันนี้ออกจะเป็น Kevlar น้ำเงินได้ก็น้ำเงินฉะนั้นตัวนี้ผมบอกเลยว่าสวยมากๆใครหาอยู่นะครับวันนี้นะครับไม่ต้องดาว 200,000 300,000 วันนี้ที่ตี๋100เดียวครับ100เดียวจบเลยครับแล้วที่สำคัญได้รถสวยไม่หลักพันอีกแล้วครับท่านเพิ่งเข้ามานะครับรถสวยไม่หลักพันจริงๆนะครับนี่ฮะนี่คือสภาพห้องเครื่องให้เห็นเลยครับว่าใหม่มากๆแล้วก็ยังไม่ผ่านต้องบอกว่ายังไม่ผ่านความมอมแมมอะไรมาเลยครับฝุ่นโคลนไม่มีเลยนะครับกิ๊บๆเลยนะครับวันนี้ ใครอยากได้รถนะครับดุดันนี่ฮะ1 2 3 Ford Ranger นะครับแต่อันนี้เป็น Ford Everest นะครับที่สำคัญดุดันไม่เกรงใจใครและให้คุณเอาไปใช้ได้ในวันนี้ออกรถเพียง100เดียวนะครับนี่นะครับเจ้า Ford Everest คันนี้ใครหาอยู่ผมบอกเลยครับว่าที่สุดของความสวยและความใหม่ที่คัดมาให้นี่ฮะไม่ใช่แค่ว่าดุดันไม่เกรงใจใครแต่ว่าสวยงามก็ไม่เกรงใจใครแล้วที่สำคัญให้คุณเอาไปใช้ได้เลยออกรถเพียงแค่100เดียวเนี่ยสวยงามมากๆบอกเลยครับว่าสวยจริงๆครับกับเจ้า Ford Everest คันนี้ใครหาอยู่ทักมาได้เลยครับชอบแบบนี้เดิมๆดุดันตัวท็อปนะครับแล้วก็หล่อมากๆนะครับฝากไว้นะครับ1 2 3 Ford Everest สวยงามดุดันไม่เกรงใจใครออกรถได้100เดียวมารับไปได้เลยครับ